อะไรแม่ครัวข้าวผัดกุ้ง
ผัดกุ้ง
กะเพรากุ้ง
มันก็ผัดก่อนไปข้าวผัดกุ้งก่อน
ดูวัน เดือนแปด สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เวลา ห้าโมง วันศุกร์ มาชม รายการอาหารตามสั่งนะครับผม ใครชมคนคลิปนี้แล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ข้าวผัดกุ้ง ชมคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผม ข้าวผัดกุ้ง เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสผงปรุงรสน้ำตาลครับ คะน้า มะเขือเทศ ให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ตกแรงมาก ไข่ดาว
กรอบกรอบกี่โมงแล้ว
กรอบเลย
แอดกี่โมงแล้ว
ห้าโมงกว่า
เอาห้าโมงแล้วเหรอ
ห้าโมงยี่สิบ
ฮะ
ห้าโมงยี่สิบนาที
ไข่ดาวกรอบกรอบ
ตกใจอะไรวะ
แล้วพี่ก้องไม่มา
ไม่มาหรอก เลทไปแล้วครับ
ห้าโมงสิบสามแล้วใช่ค่ะไปไข่ดาว ไข่ดาวของ
ข่าวดาวสองฟองโอเคครับพี่
ไข่ดาว
ไข่ดาวสองฟอง ทอดทีละฟองก็แบบวะ อืมผัดไฟลาย ใส่เครื่องไปเลยนะครับ มีพริก เทียมบด ผงรสดี มันหอย พริกเผา มีพริกเผาค้างกระทะให้ร้อนๆโอ้โห กินแล้ว ผัดลงไปเลยครับ หอมมากกินมาก ทอดฝาเขียวลงไป โอ้ย โอ้ควันท่วมจอ ท่วมจอเลย ใส่ใบ หัวเราพาลงไป ผัด หอมอ่ะ หอมมากเลยน่ากิน น้ำซุปนิดหน่อย หอมน่ากิน
เรียกหมูแดดเดียวมีไหม มีมี สองขีด
ใส่นม อันนี้ถ้าใครชอบก็ใส่นะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นม
ไอ้ดาวกรอบๆฟองนึงนะพี่
นมคาร์เนชั่น นมอะไรนะ เขาเรียกนมอะไร
นมตา
นมสด
คาร์เนชั่น
นมคาร์เนชั่น นมปรุงอาหารนะครับไม่ใช่นมข้นนะครับนมข้นใส่ไม่ได้นะ
สดนมสด
นมสด นมข้นใส่ไม่ได้ ใส่แล้วกินไม่ได้แน่หวาน
น้ำคน น้ำคนมันใส่หวานน้ำคนจะหวาน
หวานแน่ถ้าใส่
น้ำข้นใส่กินกับขนมปัง
อันนี้ไข่ดาว เลย
นี่ขอไข่ดาวไม่ถูกฟอง
ใครดูคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับถูกหวยทุกคนเลย
ของของยายมวยสอง นะของไม่ยายมวยสองอะนะ อะไรนะไม่ใช่มวยสอง
ถูกหวยถูกหวย
นี่มวยสนามแบบนี้แหละกรอบๆเลย
รางวัลที่หนึ่งครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
มวยเอาแต่ไข่ดาวใช่ไหม
สาม
มีข้อไหนติชมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงให้ครับ อันนี้อะไรกุ้งอะไร
เอากุ้ง
กะเพรากุ้ง โอ้แตกปะ โอ้โหกะเพรากุ้ง เครื่องปรุงก็เหมือนเดิม พริกกระเทียมบดฝาเขียวซอสปรุงรสซีอิ๊วดำ โอ้ผัดให้เข้ากัน กะเพรากรุง
ไข่สุกเลยนะคะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะไข่พี่
อันนี้ไข่ ไข่แดงสุก เสร็จไปแล้ว เฮ้ยแม่ครัวลืมบัตรดีว่ะ อ่ะสวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยผัดไปครึ่งแล้ว
นี่ก็พอกุ้งไข่นะ
สวัสดีหน่อยจ้า
อ่าแล้วต่อก็คือ
หมูกระเทียมราดข้าว
บรรยากาศฝนตก
หกสิบค่ะพี่
ต่อไปอะไร
หมูกระเทียม
หมูกระเทียม
ไม่มีแบงค์ร้อยเลย
จวด
ไม่มี
ไม่มีเศษนะ
ไม่มีเศษเลยนะ
เอาให้หนูหน่อย
อ๋อ
ยังไม่ได้ขายอยู่นี้
สแกนก็ได้แล้วบอกเขา
สแกนก็ได้นะ
หมูกระเทียม ไปดูคลิปนี้ขอให้รวยนะครับผม
นี่เป็นเอ่อ กระเทียมหมูสับราดข้าว
หมูกระเทียมเครื่องปรุงก็มีกระเทียมสับครับ ผัดให้เข้ากันก่อน หอมมาก ผัดให้เหลืองแล้วนะครับ แล้วค่อยใส่เครื่องตามมาที่หลัง เครื่องก็มี ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส น้ำตาลใครชอบหวานก็ใส่นะ น้ำมันหอย ใส่ได้ตามใจชอบเลยกะเอาก็ได้ครับ หมูกระเทียม น้ำมันหอยเครื่องปรุง ใส่ลงไป น้ำสต๊อก โอ้ยควันหอม ฝาเขียว นี่ อันนี้อะไร
เศษหมูสับ
กระเทียมหมูสับ หอม หอมน่ากินมาก
นี่ค่ะ
กระเทียมหมูสับ กระเฉดหมูสับ เครื่องปรุงก็มีพริก พริกบดกระเทียม ซอสน้ำมันหอย
ได้แล้วไข่ดาว
เข้าเลยเลย
รสดี ปรุงรสตามใจชอบนะ ต่อไปอะไรครับ
เด็ดหมูกรอบ
ดีกระเฉดหมูกรอบ
คุยถาม
น้ำมันหอยเครื่องปรุงพริก
มาหรอก
เทียมสับ น้ำตาลผงปรุงรส
แล้วเวลาเราถามหาว่าจะขาย
ใส่ไปเลยครับเข้ากัน
ผัดเลย
ผัดให้เข้ากัน นี่กระเทียมหมูกรอบ หอม หอมมากๆ ซอสปรุงรสใส่ลงไป น้ำซุป น่ากินมากเลยครับ กระเทียมหมูกรอบ เมนูครับที่ร้าน มีแบบนี้ ครับเมนูที่ร้าน หอยลายปลาหมึกกุ้งปลา ไก่เครื่องใน ตามสั่งทุกอย่าง ต่อไปอะไรครับ
มีกะเพราหมูกรอบใช่ไหม
กะเพราหมูกรอบพิเศษ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เครื่องปรุงมีพริกสับ กระเทียม ใส่หมูกรอบลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย รสดีผงชูรสน้ำตาลครับ ผัดลงไปเลย ตามด้วยกะเพรา ซอสปรุงรสโอ้โหซอสปรุงรสใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบ ตามด้วยน้ำซุป ผัดเข้าไปผัดเข้าไป เข้าไปโอ้ยหอม มาก ใครชอบมีขอให้ร่ำรวยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์